ลูกห้าสามพร้อมกับเรือนยี่สิบแปด หัวฉีดวันนี้เป็น หกรู เจ นะครับ ของเดิมหกรู อี ครับผม อลองดูว่าจะได้ไหม ยังไม่พอนะครับยกอันนี้มา เสริมทับด้วย เสริมทับด้วยนี่โชคพอร์ต แดง สปริงดำนะครับนี่ตัวนี้ และอะไรอีกนะ
กล้องลีดครับ
คอกรองเลด ตัวยาวนะครับ มือเบรกสีม่วง
โอ้เรียนใหญ่
ว่าตอนนี้ตัดแต่ง
พอน็อตหน่อย ไม่น็อต
เอาห้าโมงกว่าแล้วนะครับปิดร้านแล้ว วันนี้ต้องปิดร้านเองครับไม่รู้บุญหอหนีไปเที่ยวที่ไหนนี่ จอนบุญหอว่าไปไหน
ไปล้างรถครับ
นี่ ว่าไปล้างรถโอ้ยสามชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นมาเลย
ครับ
ต้องปิดประตูก่อนแล้วเนาะ เอาเสียงใครคุยกันอยู่นั่นอย่างดังเลย โอ้ยนี่มาพาใครมาอีกวะ ฮะ
โอ้รถไม่มาแล้ว
หอมาจากไหนเนี่ยตั้งนาน
ล้างรถ
ฮะ
ล้างรถครับ
ไปล้างที่ไหน
ที่ไอ้ล้างมอเตอร์โฟ
อ้าวทำไมต้องไปล้างที่นั่น
มีตู้ล้าง
อ๋อตู้ตู้ล้างล้างยังไง
ก็ยิงโฟมยิงน้ำ
ฟรีเลยนะ
ห้าบาทสิบบาท
ทำยังไงจ่ายเงินเขายังไง
หยอดตู้บอกไง
อ้าวหยอดตู้อ๋อ
เป็นตู้หยอด
หยอดเหรียญบาทใช่ไหมหยอดทีละกี่บาท
ทีละห้าบาท
ไอ้บิ๊กเองได้ล้างไหมนี่
ไม่ได้ล้างครับ
มาไม่ทัน
อ๋อ
มาไม่ทัน
เข้าไอ้นี่
อ๋อนะครับบุญหอวันนี้เองเอารถนี้ไปล้างนี่
นั่นแหละ
อ๋อเรียบร้อยวันนี้ได้อาบน้ำเลยเนาะ จอดจอดทิ้งไว้นานเลยเนาะหลายเดือนไม่ไม่ค่อยได้ขับ อ๋อ พาหนะ
ไม่กริบ
พาหนะของบุญหอนะครับจอดนานวันนี้เลยทำความสะอาด โดยการไปหยอดเหรียญ แล้วตกลงถ้าสะอาดเองล้างสะอาดไหมนี่
ไม่ค่อยไม่ได้เอาผ้าเอาอะไร
แล้วหมดกี่บาท
สิบห้าบาทได้สองคัน
นี่ แล้วใครคันหนึ่ง
ยูฟ่า
อ๋อแล้วยูฟ่าทำไมไม่มา
กลับบ้านแล้วเอาอาหารเพชรล่ะ
มันกลัวรถเปื้อนเนาะ <laughs> ฮะไม่เป็นไรปิดร้านเทนเองแล้วนี่ เองก็เก็บกวาดไปหนูกวาดเนอะ นู่นกวาดหน้าร้านหน้าอะไรไป อ่ะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ